บิดติดมือครับผมบิดติดมือนะนี่นะอันนี้รถเข้าใหม่เมื่อวานเนาะเข้าใหม่เมื่อวานนะผมของร้านพี่ฟายมาแล้วนะครับผมนะนี่นะใครที่หาอยู่นะครับผมนะคันนี้เป็นตัว LED ครับผมปี 2022 นะครับผมนะคันนี้พี่ฟายขับขี่ให้ดูแล้ววันตอนไปรับน้องครับผมนะคันนี้ก็คือ ชุดสีตรงเล่ม เอกสารครบพร้อมโอนนะครับผมคันนี้นะรถปีกว่าๆเท่านั้นเองเนาะนี่เข้าใหม่คันเมื่อวานนะครับผมนะนี่ใครที่หาอยู่นะครับผมเป็นตัว LED เนาะมาครับผมวันนี้พาเดินดูรถไหนๆก็ได้ถ่ายคลิปแล้วนะอันนี้เป็นอัปเดตล่าสุดเลยนะครับผมนะคันนี้ก็คือ คันนี้รอจัดส่งครับผมติดมัดจำแล้วนะครับผมนะคันนี้ก็คือ3คันนี้ก็ ราคาเดียวกันเลย ชอบคันไหนก็เลือกเอาเลยนะครับผมนะทรงเชง2ตรอ1ครับผมเอกสารครบอมทั้ง3คันเลยนะผมนะคันนี้ติดจองแล้วครับผมนะรอจัดส่งเหมือนกันนะผมนะเนี่ยรอจัดส่ง3คันเลยนะครับผมนะวันนี้พี่พายพามาดูอัปเดตรถที่ร้าน เนาะวันนี้ก็ว่างอยู่น้อง3คันนะนี่นะไม่รู้ว่าตอนนี้จะเหลือกี่คันแล้วนะครับผมนะรถพี่พายมาเร็วไปเร็วมากเนาะใครที่สนใจอย่ายึกยักอย่าลังเลนะครับผมนะอันนี้นี่เลือกเอาเลยราคาเดียวกัน ทรงเคง2ตรอ1ครับผมนะเสียงแบบ อย่างนี้เลยแบบโหดคันนี้นะครับผมนะพี่บอกเลยนะบิดติดมือด้วยคันนี้เป็นรถปั้นใหม่บอกเลยนะปั้นใหม่เป็นรถบิ้วใหม่นะครับผมนะเก็บ น็อตของน็อตทองนี่เยอะมากคันนี้นะครับผมในซองคันนี้เป็นทรงเชงนะครับผมนะทรงเชงนะครับผมนะนี่นะอันนี้ก็เป็นชุดสีเบิกใหม่ด้วยครับผมอันนี้เป็นชุดสีเก็บงานนะครับแต่ว่าคันนี้ก็จะเป็นท่อเก็บงานท่อใหม่เนาะสวยๆเลยครับบนรถร้านพี่ไฟมาแล้วเนาะ ก่อนโอนยอดเนาะหรือมัดจำ ชื่อบัญชีต้องเป็นชื่อร้านพี่ไฟมาแล้วเท่านั้นนะเป็นชื่อบุคคลไม่ใช่แล้วนะใครที่เอาไปแอบอ้างนี่ไม่ใช่เนาะ ร้านพี่ไฟชื่อบัญชีก็ต้องเป็นร้านพี่ไฟนะครับผมนะใครที่อยากจะดูรถพี่ไฟอยากคอดูรถต้องได้ดูเนาะของแท้ต้องพี่ไฟมาแล้วผมอยากคอต้องได้คออยากเห็นหน้าต้องได้เห็นหน้านะครับผมนะ